วางไว้ครับ เดี๋ยวเหรียญเดี๋ยว เดี๋ยวมัน
ถือมาเล่นแต่บั้งไฟบั้งนี้แหล้ว ถือมา 200 คือกัน
พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อม สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ ขึ้นแบบดีเลย โอ้ สัตว์ตัว งอมาแล้ว
อย่าหันหน้ามาทางพี่เด้อ
สอง
ถอยออกมา ถอยออกมา เดี๋ยว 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 มันถ่ายวิดีโอ เดี๋ยว เดี๋ยว
เรียบร้อย
ลำดาบ
เรียบร้อย หักแล้ว หางหัก
มาแต่เด็กผู้ใดว่าคือถืกใจกูเดี๋ยววะ
ปล่อยแห้งเลย หางหักเลย
ผู้ใดว่ามาแต่เด็กคือถืกใจวะ
หางไปทางหักเลย
บ่หักดอกซ้ำนี่
โอ้ เป็นไงล่ะบาด โอ้ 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 โอ้
ปล่อยแห้งปานนี้ ว่ากันที่หน้าเนาะ
กำเหลือง กำมันนี่ได้ โอ้ย ค่าเลย คืออันนี้บ่เยอะนี่
บ้านแหงเงินนี่ใส่หำ
เงื้อข่อย
นี่ผู้ใดไปเล่น
โอ้ย ว่าไปกำมันขึ้นหน่อยก็บ่ทันกลับเฮ้ย
28 ถอย 8 ถอย
25 ถอยก็พอ นี่มันไฟบังนี่
พี่เปียกน้ำนี่ เปียก เปียก น้ำมันให้เพี้ยน
ฮะ
น้ำมันให้
น้ำแนวไหนเฮ้ย
น้ำกิน
น้ำแนวกินหน่อยนี่
โอ้ย เห็ดหางเบาเนาะ
เท่ๆ โอ้ย เป็นยังอยู่ร้านเลย
โอเคแล้วบ่ครับผม ฟังเสียงกรรมการเด้อ เสียงกรรมการเด้อ
ไป
ไป
สาม สอง หนึ่ง ไป ว้า
ไป
บ่ดี บ่ดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ไป โอ้ย ให้โอกาสเที่ยเดียวบาดนี่ กูกินแล้วบาดนี่
กินแล้ว
ม่วนให้กูม่วนตัวนี่
บ่เว้าแล้วเนี่ย มันบ่ได้หัวตอนหัวมันเสียบตัวเว้าแห้งๆ
โอ้ย นะพี่น้อง สองเท้าถอย สองเท้าถอย
แห้งๆ นะพี่น้อง
มันให้ก็บุญตัวนี่
โอ้ย
เทื่อสุดท้าย เทื่อสุดท้ายมาเนี่ย
เทื่อสุดท้ายเด้อบาดนี้ หมาย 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 เทื่อสุดท้ายเด้อบาดนี้
อย่าไว้ เส้นดังกินได้บาดนี่ เออ
อยู่เขาเจ้าว่าดี
เส้นดังกินตัวเองไหนเนาะ
ผมโอ้โห ผม
โอเค โอเค แนวไหนเนี่ย เอาเดี๋ยว
วางไปเลย วางไปเลย
ฮะ เอาขาดไป เอาไป
ไป
ขอทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
โอ้ ลงทะเบียนใหม่เลย เอาเลย ลงทะเบียนใหม่ ลงทะเบียนใหม่เลย
ปอน เบา เบา ปอน เอาลงใหม่ เอาจุดใหม่
บ่ อีกเทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่ง
ว้าย เขียนสุดท้ายไม่แห้งเลย
มันซุ่ม ไอ้ว่ามันซุ่มเนาะ ปอนเนาะ
พ่อ พ่อ พ่อพี่
คือปอน เอาไปใส่มันซุ่ม มันบ่เข้า ไอ้ว่ามันบ่เข้า
มันซุ่ม
สุดยอด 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 ไป
คนหาเราบ่เห็น
สุดยอดการขึ้นเลยเว้ย
โอ้ย อย่าหาเลยเว้ย ย่อก็บ่ฟัง
เลย เอาเลย เอาเลย สองห้าขึ้น สองห้าขึ้น สองห้าขึ้น
สาม
เอาละบ่
สอง หนึ่ง ไป ไปแม่ละตาแตนเว้ย ไป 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 โว้ย แล้วบ่จิ้มเฮ้ย ไปเลย ไปเลย ไปเลย
โว้ยเนาะ
บ่เข้า บ่เข้า บ่เข้าแล้ว บ่เข้า จี้จังตัวไหนเดียวล่ะ เอาออก เอาออก
โอ้ย กูดึกขวดใส่หัวมึงบาดเริ่มกรรมการ
โว้ย
หัวเราอื้อวะ
เออ คน
มันกินแม่ ไป
เป้า เป้า เอาอีกแล้ว เป้า เป้า
เจ็ดแปดคือเอาไฟแล้วมึงไปอยู่นำผู้เจ้าเด้อ เพราะว่าผู้เจ้าเป็นคนจับ
อัดวิดีโอพอ
พร้อมแล้วบ่ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง
ไป ไปไหน โอ้ โอ้ ผ่าน ผ่าน
สงสัยต้องแถวน้องโพไปแล้วเนาะ ลงมาไกลเลย บุญแล้ว ลงมาไกลเลย
ถ้าเราเย็นมากก็เสียบ
เที่ยนึงวันอ้าว
เดี๋ยว จับพี่นะ
จับ
จับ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 คนนะจับพี่นะเอาจับแล้วจับแล้วกล้องเขาเพียบแล้วแต่ว่าจับพี่จับ
เอา
จับ
ไป
12
จำดินมา
จำดินมา
เอาเจ้า
ไปที่ทางหน้าเจ้าของเว้ย
ชูบอกกันเพราะว่าไอ้คนจะปล่อยให้1,000ว่าหัน1,000ก็เอาตัวพอจบไป
ยืมในล้านนึง
เอาไหมเอาเลย
กูลงอีกนะสัวล้านนึง
กูลงไปอีกล้านนึง
เออพอดีมา มาจบกัน
กูพญายตุงได้
กูขอโทษผมมัน
ไม่ให้เลย
เอาละ
เฮ็ดดีแท้
เอาละเอาละ
มึงอย่ามาดังขากูไอ้กูบัดหันลอกขากู
ขวานขวาน
จับพี่นะเว้ยจับพี่นะ
ไปไปไป
ขอให้ทุกท่านคงมาลบจงโชคดี
ไป เออบ่ได้เฮ็ดต่อ
ฝนตก
ไป ไป จี้จี้จี้
เรียบร้อย
โอ้ยเสียบมันแห้ง
โอ้ยสีขวานลำบุรี
เออแม่นเสียบมันแห้ง
เอาไป
ปัดจืด
โอ้ยไฟถูกไฟดอกไฟดอกไฟดอก
เอาสองสามเนาะเท่าไหร่เขาเปิด
330เห็นไหมเห็นไหม30เอาเย็ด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 หน่อยนึงเย็ด
แก๊บสองสามไม่มีไฟ
เอาตัวอย่างเข้าไปย่างซะ
เลี้ยวซาดจุดเบอร์ดจุด
เอาลูกกูเอาแล้ว
มันนั่งข้างเลย
นั่งข้าวเดียว
คันบ่นั่งนี่ขึ้นยังแห้งเลย
เอา เออมีปัญหาหัวเบา
โอเค หยอดไว้หยอด
เรียบร้อยแล้ว
พอแล้ว
อย่าเพิ่งพอใครวะ
เอานับกรรมการนับ
กรรมการนับเลยเดี๋ยว
ได้ราคาแล้วบ่
เอา
กรรมการเลย
เอาซ้ำนะครับเอาซ้ำนะครับ ตามสไตล์ผมตามสไตล์
เฮ้ย เฮ้ยเท่าไหร่
ไป
โอ้ยบาดหางบ่แน่
บังไฟหางหลวม ถ้าหางแน่นไหลดีดีขึ้นเขาก็พัน
เขาไว้เขาไว้เขาไว้
เขาแม่เขาแม่
เขาไว้เขาแม่
ไว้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 คือเจอลมสั้นบานไว้
ลูกพัดอ่อนเนี่ยดู
เบรกเบรก
พัดอ่อนเนี่ยดู
เบรก
ลูกพัดอ่อนเนี่ย
เบรกเว้ย
หางมันไม่ได้สามอีกนี่
แต่ว่านิ่งอยู่ดินิ่งเบานิ่ง
นั่นนี่เดี๋ยวก็ได้นั่น
เดี๋ยวบังกัน
อยู่เลยตัวนั้น
ได้เหรอ
โอ้ยบ่แน่เด้อซ้ำนี่ก็
อยู่แล้วนอนไปเลยนั่นอยู่แล้วนอนไปเลยเด้อสร้างแยกนี่ เจ้าไม่เห็นทางเอง
ข้างหน้ามึงเนาะไฟ
อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตาม